ผมจะถามท่านนายกว่าหนี้เยอะขนาดนี้ ท่านมีปัญญาใช้หนี้ไหม ท่านมีความสามารถในการใช้หนี้ได้หรือไม่ แต่เท่าที่ผมดูท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว ท่านน่าเหลือเกิน ทนอยู่ในตำแหน่งต่อไป ท่านอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ แต่ท่านอยู่ไปมีประโยชน์กับตนเองพวกพ้องเท่านั้นกันถ้ายังไงขอขึ้นสไลด์ด้วยนะครับ
นี่ฮะคุณมงคลกิจตั้งคำถามว่าจะมีปัญญาใช้หนี้หรือเปล่า
มีหนี้สาธารณะณปัจจุบัน 8.59
แล้วก็บอกว่านายก อยู่ในตำแหน่งก็ไม่มีประโยชน์กับส่วนรวม แล้วยังบอกว่าตลอดการทำหน้าที่สสนะฮะ สิ่งที่เสียใจที่สุด ก็คือการยกมือให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
โอ้
นี่ครับ
เพราะตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเคยยกมือให้แต่ตอนนี้ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับอีกคนหนึ่งก็เดือดเหมือนกันฮะก็คือทางฝั่งของคุณณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์สสกทมพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งก็ลุกขึ้นมาอภิปรายนะครับว่ารัฐบาลจะกู้เงินถึง 500,000 ล้านแต่ไม่มีการจัดทำแผนงานที่ดีแล้วเนี่ยให้เอกสารมาพิจารณาให้ดูแค่5แผ่น คุณณัชชาก็เลยตั้งคำถามว่าเงินที่กู้เนี่ยตกลงแล้วจะเอาไปทำอะไรที่ไหนยังไงมีตัวชี้วัดหรือไม่ พออภิปรายเสร็จฮะคุณณัชชาก็เลยหยิบเอกสาร500,000 ล้านบาทที่รัฐบาลเอามาให้อ่าน5แผ่นฉีกทิ้งเลยฮะ
ฉีกทิ้งเลยล่ะ
ฉีกทิ้งตรงนั้นเลยฮะลองดูฮะ
ท่านประธานที่เคารพครับ เพราะฉะนั้นวันนี้องคาพยพของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ต้องไปเรียนมาใหม่ไปทำมาใหม่ครับ พวกผมไม่อาจปล่อยผ่านให้พรกเงินกู้ฉบับนี้ที่ไม่มีความรู้สึกใดๆเลยของพี่น้องประชาชนอยู่ในกระดาษ5แผ่นฉบับนี้ และกระดาษ5แผ่นฉบับนี้ไม่มีความรู้สึกทุกข์ร้อนของพี่น้องประชาชนเลยทั้งที่นอกสภาแห่งนี้มันมีความอดจริงๆมีความหิวจริงๆมีความตายจริงๆเกิดกับพี่น้องประชาชนแต่พรกฉบับนี้กระดาษ5แผ่นนี้ไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยครับท่านประธาน ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ
สิ่งที่เสียใจที่สุด ก็คือการยกมือให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
โอ้